บ้านเฮา ทิพย์ก็มือได้หมอจังได้บอกเพราะว่าหยังครับเพราะว่าอาการหมอแล้วก็ นะอ่าบ่เป็นหยังนะครับผมเฮ็ดให้มันอ่าเนื่องจากเขาบอกนะว่าสั่นมันสิปนแต่ว่าบ้านใดเป็นบ้านใด นะครับแต่ว่าบ้านใดเป็นบ้านงาม ไอ้ตัวนี้จะเป็นหมู่ที่สี่นะครับเพราะว่าหมู่ที่สี่ อัญชลีรายกลางวสันต์รายกลางวันมงคลสุตพันธ์อ่ามานางให้ใกล้ๆอีกสักก่อนนั่นนะผมสิเอิ้นซื้อเขาตามที่ที่เราได้ทำไว้ให้เท่านั้นแต่ให้เริ่มจากหมู่หมู่ที่สามและกับบริเวณทั่วไปนะครับรับได้วันนี้นอกนั้นอยู่กับพี่น้องเราทุกคนเลย แต่อากาศบ้านเฮามันดีอากาศว่าที่ป้องกันในเรื่องของจะป้องกันในเรื่องของการเกิดความรุนแรงไปผู้ที่หกสิบ นอกเหนือจากหกสิบคนเมื่อนั้นมันมีไผแน่ เอาเอา พอหาแม่ผู้เป็นลูกเป็นหลานมากินข้าวกินน้ำน้ำกันอ่าผู้นี้ต่อไปก็คือกลุ่มนี้นะครับบอกว่าให้กักกักไว้ก่อนนะ มันมีผลกระทบ บริเวณกว้างแต่กลุ่มนี้ก่อนนะครับประมาณยี่สิบกว่าท่าน นะครับ เพียรคำไผ่เรืองคำบุญสมสุขอัคบุตรสมพงษ์บริวารอรุณทองดี พัฒ อะไรนัทพัฒจันดาเกศรบุญอินพุทธิชาโพงามสายลมบุญมากนาลีบุญมากทีมสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับกรณีฉุกเฉินในภาวะก็มีคลัสเตอร์ใหม่ของทาง ตำบลส้มป่อยเราอยู่ที่บ้านโกหมู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคลัสเตอร์ประมาณยี่สิบคลัสเตอร์ถือว่าถือว่ามากนะครับผมก็เลยมีกรณีฉุกเฉินที่จะต้องทำการตรวจแบบปูพรมนะครับในพี่น้องบ้านโกหมู่ที่สามนะครับและก็จะค่อยทยอยตรวจกลุ่มเสี่ยงไปหมู่บ้านต่างๆที่ พี่น้องบ้านโกไปสัมผัสนะครับก็เช่นบ้านบ้านที่ติดกันก็คือบ้านโกหมู่สิบสามหมู่สิบสองแล้วค่อยกระจายไปจุดเสี่ยงที่หมู่บ้านอื่นนะครับรวมแล้วเราประมาณวันนี้ก็คือเป้าหมายอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยคนนะครับในการที่จะคัดกรองเพื่อหากลุ่มกลุ่มป่วยเพื่อแยกแยกคนคนป่วยออกจากคนคนที่ไม่ป่วยนะครับและหลังจากนั้นผู้ที่มาที่นี่ทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีนนะครับโดยทีมงานแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอราษีไศลและโรงพยาบาล ราษีไศลนะครับ ซึ่งในกรณีเร่งด่วนอย่างนี้ก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี เพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนและก็ควบคุมสถานการณ์ การป้องกันการควบคุมให้ได้เร็วที่สุดนะครับผม
หมู่บ้านไหมครับตอนนี้
ปิดหมู่บ้านครับ ตอนนี้คือเราปิดหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้านที่อยู่รวมกันนะครับ ก็ ขอความกรุณาว่าการปิดหมู่บ้านของเราคือคนที่อยู่ในหมู่บ้านของเรานะครับ เราทำตามมาตรการของฝ่ายปกครองนะครับ ร่วมกับทางสถานีตำรวจภูธรไม่ให้คนเข้าและก็ไม่ให้คนออก ส่วนการจับจ่ายซื้อซื้อสอย เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการบริการตรงจุดนั้นครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ลงทะเบียนจะบอกไปอยู่ไหน เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวบุคลากร